หนึ่งห้าแวบแล้วก็หายหนึ่งห้า
แม่ตะเคียนเนาะครับเนาะ
อืม
แม่ตะเคียนแม่นบ่ครับแม่ดวง
แม่นค่ะ
ครับ
แม่ตะเคียนเพิ่นว่าจังไดก็แม่ดวงเพิ่นว่าถูกมาเดือนแล้วบ่ครับ
เป็นแนวทางเนาะ กลับหัวเป็นแปดห้าหกด้วยนะครับแม่ดวงแกเห็นเนาะ
ห้าเดือนบ่ทันหลุด
แม่ดวงเราเห็นอันแปดหกห้า
งวดนี้
อืมเขียนเลยบึกครับ
งวดที่แรกนี่ครั้งที่แรกเพิ่นมาขอ
เพราะว่าเขียนให้แม่ดวงก่อน
อืม
นี่เพิ่นได้ตัวใดครับแม่ดวง
อืม
แปด
จนไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยนะ
อืม เอฟ ซี บอกว่า
เอฟ ซี นะ
นี่
กา กาฮ้องบอกห้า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 
ฮ่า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 
กากา
เพิ่นได้ยินฮอดเสียงกา
โอ้
ได้ยินเสียงกา
รู้สึกบินบินบ่อยเหลือเกินนะการ
กามันก็ฮ้องห้าห้า
แม่ดวง
เอฟ ซี ครับ สถานที่แห่งนี้คือ
เพิ่นบ่ให้หลายโต
อ่าใครมาขอก็ลองมาได้นะครับ
หกห้า
แปดหกห้าสอง
คือ
อันนี้
ตัว
เข้าได้นะฮะตอนนี้ผม
จะเบิ่งของแม่ดวงเนาะค่ะแม่ดวงเห็นตัวใดเนาะแต่ว่าแม่เบิกทรัพย์สรุปให้แล้วเด้
เจ้าเห็นตัวนี้เนาะ
วันที่สิบสามนะครับผม
อค่ะ ก็ตัวเดียวกันที่แม่เบิกทรัพย์เห็นนั่นล่ะ
อืม
แล้วเราจะไป
แดงยิ่งขึ้นเลยตอนนี้แม่ดวง
อืมเพิ่นถ้าเห็นตัวนี้
เอาพี่น้องพิจารณาเบิ้งนะครับ
เห็นบ่คือกันเนาะแต่ละคน
เพิ่นบ่คือกัน เลี้ยงกันงามเลย
ชี้ให้